ทำเวทเทรนนิ่งไม่ได้ทำให้หุ่นล่ำนะครับโอเคคือหลายคนอาจจะยังมีความเข้าใจผิดๆอยู่นะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะครับที่ไม่กล้าทำเวทเลยเพราะกลัวเล่นเวทแล้วเดี๋ยวหุ่นล่ำกล้ามปูตัวหนาไม่ใช่นะครับเพราะคนที่เขาจะเอาไซส์หุ่นที่มันบึกขึ้นมาขนาดนั้นได้เขาต้องเล่นเวทชนิดที่เรียกว่า advance และหนักมากๆแล้วก็ต้องกินเยอะเวอร์ๆโดยเฉพาะสารอาหารที่เอาไปช่วยเราอย่างเช่นโปรตีนเนี่ยเขาต้องจัดหนักมากนะครับคาร์โบไฮเดรตก็ต้องกินเยอะมากไขมันวิตามินแร่ธาตุก็ต้องจัดเต็มมากเพราะว่านี่คือแหล่งวัตถุดิบที่เขาจะเอาไปออกกำลังกายหนักๆและเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่ให้ล่ำขึ้นได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอาใหญ่เบอร์นั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องกินเยอะเท่าเขาแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นหนักเบอร์นั้นด้วยโอเคไหมครับเราก็ลองดูแบบคนที่เขาแบบเป็นสายหุ่นนายแบบนางแบบอย่างเงี้ยครับเขาก็เล่นเวทนะเขาก็มีความฟิตเขาก็มีความ firm แล้วเขาก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะครับมีร่อง11มีซิกแพคกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็แค่เลือกความหนักที่มันเหมาะเจาะกับเป้าหมายของเราโอเคไหมถ้าเราแบบจะไปสายหุ่นแบบธรรมดาธรรมดาเอาสาย lean เอาสาย healthy เราก็คุมอาหารให้อยู่ในระดับนี้แล้วก็เล่นเวทให้อยู่ในระดับที่พอใจแต่ถ้าเกิดว่าโอเคในอนาคตหรือว่าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าคุณอยากจะปั้นเอาสายแบบ The Rock เอาสายแบบกัปตันอเมริกานั่นแหละคุณต้องกินให้เยอะแล้วก็ต้องเล่นให้หนักเหนือสิ่งอื่นใดกล้ามเนื้อไม่ใช่ลูกโป่งนะครับมันไม่สามารถที่จะโตง่ายได้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวขอให้เราเล่นและออกกำลังกายตามเป้าหมายของเราและปรับความหนักและการกินให้ตอบโจทย์เพียงเท่านี้เราก็สามารถมีหุ่นที่เราตั้งใจและใฝ่ฝันได้แล้วขอให้เราทำและไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นสบายๆและลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ